แต่มันจะมีเม้นหนึ่งครับที่ถูกใจมากนะ โอ้โหคุณพระนี่ครับ แต่หมากฝ่ายสีขาวก็ยังมีทีเด็ดอยู่ครับหมากฝ่ายสีขาวเส้นเม็ดให้กินครับเพื่อหวังว่าจะโจมตีหน้าขุนกันละฮะ ก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่รายการหมากเด็ดแต้มเซียนครับสำหรับในรายการนี้ผมจะเอาบันทึกเกมมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังวิเคราะห์ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับในบันทึกเกมนี้ครับมันเกิดขึ้นบนเว็บไซต์ playok นะแต่เพื่อให้ง่ายต่อการรับชมเนี่ยผมจะเอามาเดินให้ดูในกระดานจริงครับเป็นบันทึกเกมของสุดยอดเซียนหนูเทพนะก็อาจจะไม่ได้เอามาทั้งเกมนะครับเพราะว่าก็ต้องสงวนในการขึ้นหมากเอาไว้แต่มันจะมีจังหวะเด็ดจังหวะหนึ่งที่ผมโพสต์เอาไว้ในแฟนเพจหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้ครับก็คือรูปหมากรูปนี้คุณคิดว่าหมากฝ่ายสีดำจะโจมตียังไงเกมนี้ครับบอกก่อนครับเป็นการซ้อมกันระหว่างสุดยอดเซียนหนูเทพครับและก็แชมป์ระดับจังหวัดจังหวัดหนึ่งครับเนี่ยฮะคุณดูครับหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยฮะแชมป์ระดับจังหวัดจังหวัดหนึ่งเนี่ยฮะเขาเดินเบี้ยขึ้นมาครับอยากจะถามว่าสีดำจะเดินยังไงดีหลายคนก็ตอบไปในทิศทางเดินขุนเดินเรือโยกเบี้ยโยกโคนมาต่อมั่งอะไรเงี้ยฮะ แต่มันจะมีเม้นหนึ่งครับที่ถูกใจมากนะ โอ้โหคุณพระนี่ครับ ผมบอกเลยครับว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมได้เห็นนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเข้าใจวิธีการโจมตีและก็ทำลายหน้าเบี้ยมากยิ่งขึ้นนะครับทำไมเขาถึงกล้าโจมตีตรงนี้และทำไมตอนแรกเนี่ย หมากฝ่ายสีขาวเนี่ย ถึงกล้าเดินเบี้ยริมทำไมหมากฝ่ายสีขาวไม่เดินเหมือนในตำราล่ะเอาเบี้ยกินตัดตรงกลางคือถ้าเกิดว่าโครงสร้างเบี้ยมันเป็นลักษณะเนี่ยครับ ตรงกลางเนี่ยมันก็จะพร้อมที่จะทำให้หมากฝ่ายสีดำเนี่ยเขาได้ใช้งานในการแทงเบี้ยขึ้นมาฆ่าโคนนั่นเองนะนี่เลยก็เลยเป็นเหตุผลนะว่าทำไมสีขาวเนี่ยเขาถึงกล้าแทงเบี้ยเพราะว่าเขาจะไหลโคนกลับนั่นเองไม่กล้ากินตรงกลางด้วยทำให้หมากฝ่ายสีดำสุดยอดเซียนหนูเทพโจมตีครับด้วยเบี้ยทลายทัพครับ การโจมตีในลักษณะนี้ครับเพื่อเป็นการสะเดาะเบี้ยสองตัวนี้ออกนี่แบบนี้ แล้วทำให้เกิดโครงสร้างที่เกิดเบี้ยคู่ในอนาคตแบบนี้นะครับ เนี่ยฮะก็เรียนรู้เอาไว้นะครับอันนี้เป็นเบี้ยทลายทัพนะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเบี้ยในลักษณะนี้จะมีวิธีการเล่นยังไงเดี๋ยวเรามาดูในบันทึกเกมจริงนะในเกมจริงเนี่ยหมากฝ่ายสีขาวเลือกที่จะกินตัดเข้าไปก่อนครับก็จังหวะนี้เป็นการกินที่ค่อนข้างที่จะสวยครับหมากฝ่ายสีดำกินตัดเหมือนกันแต่เป็นการ กินหงายครับ พอกินหงายในลักษณะนี้เสร็จเนี่ยฮะ โคนของหมากฝ่ายสีขาวเริ่มมีปัญหาหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยจึงตัดสินใจครับ ใช้โคนกินเบี้ยหงายคืนแต่คุณผู้ชมครับช็อตเด็ดมันไม่หมดแค่นี้ครับเราก็อาจจะนึกว่าหมากฝ่ายสีดำเนี่ยจะเอาม้ากินเบี้ยใช่ไหมแต่สีดำไม่ใช่ครับ สีดำต่อโคนนะ ทำไมถึงต้องต่อโคนครับตรงนี้ฮะโคนมันมีปัญหาอยู่ครับทำให้หมากฝ่ายสีขาวเนี่ยเขาต้องกินตัดโคนไปก่อนแต่คุณผู้ชมครับ แทนที่หมากฝ่ายสีดำจะกินโคนคืนครับ สีดำใช้ไม้กินเบี้ยครับพอใช้ไม้กินเบี้ยในลักษณะนี้เสร็จจะเห็นได้ว่าโคนของสีขาวยังไงก็กลับไม่ได้อยู่ดีไม่จำเป็นต้องรีบกินก็ได้ครับกินเพื่อทำลายโครงสร้างเบี้ยให้สีขาวเนี่ยไม่สามารถผูกกันได้แล้วก็สีดำเนี่ยสามารถทิ่มเบี้ยคู่เทพยดาแบบนี้ได้ครับ หมากฝ่ายสีขาวขึ้นโคนครับเป็นการเดินโคนไล่ม้าครับ สีดำไม่รอช้าถอยม้าทันทีแม้ว่าหมากฝ่ายสีขาวจะโจมตีบุกหนักซะเหลือเกินครับแต่ก็โดนเบี้ยคู่เทพของ หมากฝ่ายสีดำจังหวะนี้ครับสีขาว หลบม้าครับส่วนหมากฝ่ายสีดำกินโคนฮะ ทำให้รูปเกมเนี่ยครับมันค่อนข้างที่จะระส่ำระสายครับแต่หมากฝ่ายสีขาวก็ยังมีทีเด็ดอยู่ครับหมากฝ่ายสีขาวเส้นเม็ดให้กินครับเพื่อหวังว่าจะโจมตีหน้าขุนกันละครับ พอหมากฝ่ายสีขาวเดินดังนี้ครับหมากฝ่ายสีดำทิ่มเบี้ยหนึ่งทีกะว่าทำให้ม้าหลุดตำแหน่งแล้วจะไปกินเบี้ยฟรีนั่นเองครับ ส่วนหมากฝ่ายสีขาวจังหวะนี้ครับ พอเห็นแบบนี้ครับใช้ม้าเนี่ยกินแลกเบี้ยเข้าไปครับหมากฝ่ายสีดำกินคืนและหมากฝ่ายสีขาวใช้เรือกินตอบครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมดูให้ดีนะครับการเอาม้าหนึ่งตัวแลกสองเบี้ยนะครับจะมีผลต่อท้ายเกมเป็นอย่างมากครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงฮะ หลายคนเนี่ยเวลาเจอโคนก็ฟาดสองเบี้ยไปเลยเจอม้าฟาดสองเบี้ยไปเลยแต่ไม่เข้าใจหลักการนะครับหลักการก็คือว่าเนี่ยพอฟาดเสร็จเนี่ยมันจะกลายเป็นม้าแลกสองเบี้ยก็จริงแต่หมากฝ่ายสีดำเนี่ยสิ่งที่เขาคิดก็คือว่าถ้าเกิดว่าเขากินเบี้ยริมตัวนี้ได้อีกหนึ่งตัวเนี่ยนั่นจะกลายเป็นว่าหมากฝ่ายสีขาวเอาม้าหนึ่งตัวแลกเบี้ยหนึ่งตัวนะครับ แม้ว่าหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยจะถอยม้าหมากฝ่ายสีดำก็ถามแลกไล่กินทันทีครับ เนี่ยฮะเป็นวิธีและเป็นสไตล์การเดินของ อ่าพี่หนูเทพนะครับคือถ้าเกิดว่าหมากได้เปรียบเสร็จปุ๊บเนี่ยพยายามถามต่อถามแลกอย่างเดียวครับ ไม่คุยภาษาอื่นเลยฮะกะแลกทิ้งแลกขว้างครับ เดินกันแบบว่าแถวบ้านนะเพื่อนไม่ครบแล้วฮะเล่นกันอย่างนี้ฮะ เป็นต่อนิดเป็นต่อหน่อยต่อทิ้งอย่างเดียวฮะ พอไปเจอไล่เรือเนี่ย อันนี้ก็ตบเรือมาถอยผูกม้าทีนึงครับ สีขาวก็กระเซ้าเย้าแย่ครับขอแลกม้าได้ไหมหมากฝ่ายสีดำโต้ขุนทันใดไม่ให้แลกนะฮะอยากทำอะไรทำไปครับ สีขาวแลกม้าครับหมากฝ่ายสีดำ ใช้เรือกินตอบครับ สีขาวใช้เรือกินบ้างครับเกมเนี่ยมันดุเดือดได้จริงๆครับถ้าเกิดว่าคุณดูหมากรุกเป็นเนี่ยคุณจะเข้าใจว่าว่ามันเดือดจริงนะเนี่ย เดือดอย่างกับน้ำต้มไก่นี่ฮะ ขยับขุน เนี่ยจะเห็นอะไรรู้ไหมฮะนี่ครับเม็ดแลกเม็ดโคนแลกโคนค่อยๆคิดตามนะตอนนี้จะกลายเป็นนี่ครับม้าสู้กับสองเบี้ยแล้วคุณคิดว่านะผมถามจริงครับเบี้ยตัวนี้คุณคิดว่ารอดไหม มันไม่น่ารอดครับถ้าเกิดว่าเราตัดเบี้ยนี้ออกไปจะกลายเป็นว่าม้าหนึ่งตัวสู้เบี้ยหนึ่งตัวครับถือว่าเป็นการต่อสู้ที่หนักมากครับ มันคนละเวทกันเลยฮะ ขยับขุนมาโดยหมากฝ่ายสีขาว สีดำก็กินตัดแลกเข้าไปอย่างเดียวครับ ไม่ทำอะไรอย่างอื่นนะครับไม่มีคอนเทนต์อื่นเลยครับสีดำก็ไล่แลกไล่แลกครับ นี่ครับถึงแม้ว่าจะทิ่มเบี้ยเข้ามาแต่หมากฝ่ายสีดำครับ เขาก็ยกม้าสกัดเบี้ยได้อยู่ดีครับ ทิ่มลุกก็อ่าไม่เป็นไรก็ขยับขุนหลบไปสักทีนึง สีขาวเอาโคนเข้าไม่ได้ครับไม่มีคอนเทนต์ในการเอาโคนเข้าเลยครับ ขยับขุนเจอโคนลุกตูม พอไปเจอโคนลุกเนี่ยก็ต้องขยับขุนถอยลงมาอีกหนึ่งทีครับเจอขุนหมากฝ่ายสีดำ ไล่กินเบี้ยแล้วฮะ อันนี้มันก็จะเป็นในรูปเกมที่อ่าอย่างที่เราพยากรณ์เอาไว้ครับว่าหลังจากแลกตัวหมากไปเสร็จเนี่ยคือต้องดูด้วยครับว่า ลักษณะของโครงสร้างหน้าเบี้ยรูปจบเนี่ยมันเป็นยังไงครับ อันนี้ก็อยากเอาเกมนี้มาให้ด้วยดูครับว่าวิธีการแลกเนี่ยมันมีผลต่ออนาคตท้ายเกมนะครับพอมาถึงจุดเนี่ยครับตาเดินที่สี่สิบแปดเนี่ยหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยขอยอมแพ้นะครับทำไมสีขาวถึงขอยอมแพ้เพราะว่าหลักการง่ายๆนะครับเวลาเราเคลียร์ตัวท้ายกระดานนะครับสมมุติเอาโคนเคลียร์กันออกไปเนี่ยคุณคิดว่า เบี้ยของสีขาวเนี่ยตายหมดไหมคำตอบคือเบี้ยของสีขาวน่าจะตายหมดครับแล้วการไล่ขั้นต่ำเบี้ยสองตัวม้าหนึ่งตัวคิดว่าจนไหมยังไงมันก็ต้องจนนะฮะ แต่มันก็จะมีอีกแนวคิดหนึ่งสมมุติไม่แลกโคนสมมุติเอาม้าไปเตรียมห้อยกินเบี้ยให้ได้ฟึบฟึบอย่างเงี้ยพอเบี้ยตายเนี่ยตรงนี้สมมุติต่อแลกโคนอันนี้ก็ไม่แลกถอยโคนมา save อย่างเงี้ยอันนี้ก็มีวิธีการเล่นอีกวิธีหนึ่งเช่น ม้าตัดโคนคือมันเล่นได้หลากหลายมากครับ แล้วให้โคนเซตอยู่ในรูปนี้แล้วพยายามกินเบี้ยฟรี ไต่กินเบี้ยฟรีไต่เข้าไปกินเบี้ยฟรีอีกแล้วก็เอาสองเบี้ยหนึ่งโคนเข้าไปไล่คิดว่าจนไหม อันนี้ก็เลือกดูว่าชอบแบบไหนชอบแบบโคนแลกโคนหรือว่าชอบแบบม้าตัดโคนผมพูดตามตรงนะทำแข่งนะผมแบบสาบานเลยผมเอาม้าฟันโคนเนี่ยให้มันเหลือโคนแล้วก็เหลือสองเบี้ยแบบเนี้ยไล่อุ่นใจมากกว่านะเป็นยังไงกันบ้างเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน ฆราวาสผู้ใฝ่รู้บอกเลยของมันต้องมีชุดหมากรุกสะสมจากงานแข่งปตท.รวมพลคนรักหมากรุกไทยงานละเอียดมีกระดานราคาสุดคุ้มเพียงหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นรวมค่าจัดส่งแล้วนะครับและสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้ามาที่แอดหมากรุกไทยได้เลยครับ